I am your liege. Forward.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Well and good.
มีเวลาตันอย่างเดียว
The Jasper Circle couldn't do it better.
เอา แจ๋วดิ มาแลกกันอย่างนี้ โอ้ยเฮีย โอ้ยสัตว์ไอ้โอ้ โอ้สุดยอดเพื่อน อ้อ ฆ่ามันไอ้เฮียได้โปรด
We have revenge to
ผลักมันเข้าป้อมผลักมันเข้าป้อมผลักมันเข้าป้อมไอ้เฮียโดนจุก <laughs> มึงบ้าเปล่า โอ้ยเฮีย ยา เฮีย ยา ไอ้คุ้ย ช่วยกูด้วยเอ้ย ใครมันลุมมันทั้งทีมไอ้เหี้ย ฆ่ามันไอ้เหี้ยโอ้ อาแหละ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย สุดมา ตามุด นี่ไงสัตว์ตายซะให้หมดพวกเหี้ยนี่ไง นี่ไงอ่ะทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะครับผม ทำไมอ่ะครับผมพิมพ์แม่งดิ อ้อโอ้ยโอ้ยเหี้ย ตุย สามตัวไอสัตว์
You're expecting
เหี้ยโดนลิง โอ้โหเย็ดแม่
Well.
เข้ามาเด สัตว์ ไงอ่ะ แล้วไงอ่ะ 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 ไม่ตาย เปิดเขายังดีตายหมด เอา บ้าปะเนี่ย เอากระโดดหลบเฉยโดดหลบเฉยกระโดดหลบเฉยกระโดดหลบเฉย โอ้โหโอ้โหโอ้โหตัวจริงอยู่ไหนตัวจริงอยู่นี่ไง นี่แหละครับพี่ จุก ตัวซ่ามันตบไปทีละตัวโอเค
The world will hardly notice.
อุ้ยเจ็ดแม่ เอาตีกูตีกูตีกูให้ตายตีกูให้ตายเอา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 งง เอาเหี้ย เฮ้ยห้องมาว่ะ เขาเรียกว่าไข่ แกเป็นไข่ คือไม่โดน อุ้ยเหี้ย
Stings.
กระเด้งไปสองทีสิอีหนู เอ้าอะไรอะ ทำไมไม่ไปทำไมไม่กลับอะ เอาหายเอา เอาตาย ก็มาดิ ก็มาดิ เดี๋ยวท่าสองเร็วเฮีย เดี๋ยวเฮียตาย ดาวอย่างนานเจ็ดเท่ เอาไอ้เหี้ยมึงตีดิตีดิ3ทีไม่รอด โอ้โห นี่โอ้โหสุดยอดว่ะ โคตรพริ้ว เล่นกันอย่างดีเหี้ยเล่นกันอย่างมันเกมนี้ หลอนเนอร์ซ่าแต่ไม่รู้จะตีตัวไหนไอ้เหี้ย อ้าวติดตัน โอ้สวยว่ะ เย็ดเข้ที่แบบนี้เหรอ โอ้โหสวย นี่อ่ะเป็นที่อะไรอ่ะ มันต้องเด้งอย่างนี้สักทีเหรอวะ ไม่เด้งเลย แต่เดี๋ยว หมดทีม ควีนอันต้าคิว ควีนจะแรมเพจหรือไม่ เกือบเสร็จ เสร็จแล้ว มาแล้วหนึ่งชิ้น เป็นที่อะไร เขาเรียกว่าตัดเขาเรียกว่า tactical bit เรียบร้อย หมดทีม เซนเตอร์โอ้ย ย่อ ตุย ร้อนนั่นนี่ ไอแบ็กแสดงว่าร้อน เฮ้ย เป็นไรป่ะ เป็นไรป่ะ อ้าวการตีนะอ้าวเอาตาย ไอ้เหี้ยกูมาทำอะไรตรงนี้ไอ้สัตว์ เหี้ยอย่างบ้าโอ้ ไม่ว่ากูไอ้สัตว์ เออ เฮ้ยจ้ะโอ้ยเหี้ยเดี๋ยวนี่เป็นไง เฮ้ยจ้ะอ๋อ ไม่ได้แดกกูหรอกไอ้สัตว์